จ้าพี่น้องจ้ามากินซูชิกันจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บมากินซูชิจ้าพี่น้องอาหารญี่ปุ่นจ้าเปลี่ยนแบบใหม่จ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินนำกันจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ มากิน อาหารญี่ปุ่นกันนะคะ
จ้า
เตรียมอาวุธก่อน เตรียมอุปกรณ์ก่อน
จ้า
ตะเกียบ
กินอันนี้กุ้งแก้วจ้ะพี่น้องจ้ากุ้งแก้วจ้ะมาจ้า นี่ ซีอะไรนะซีอิ๊วใช่ป่ะ เนี่ยซีอิ๊วมาจ้าพี่น้องแซ่บๆ
ใช่
สมปากสมคำ
เอาทีนี้ หางมันพลิกทางคีบยากอะ คีบไม่ได้ นี่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ไม่ต้องจิ้มเลย เพราะเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แล้ว
มีผักกระเจี๊ยบนะพี่น้องจ๋ากระเจี๊ยบแล้วก็ กะหล่ำแล้วก็มะเขือนิดหน่อยจ้ะ ปูอัดจ้ะปูอัด จ้ะกินนำกันพี่น้องจ๋า
แซ่บมาก
บางเนาะ
กินกุ้งแก้วบ้าง
3-4 อันก็อิ่มเลยพี่น้องจ๋าข้าวแน่นๆเลยจ้ะข้าวญี่ปุ่น มันกระหล่ำมันตักได้
อันนี้กินผักแล้ว
ซีฟู้ด คำใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ อันนี้คือสลัดปูอัดค่ะ
เต็มปากเต็มคำอร่อยมากๆ แซ่บพี่น้องจิ้มซีฟู้ดนะแซ่บค่ะ
อร่อยเนาะคุณ
เวลามันหมดพี่น้อง ไปหมดเหลือ3อัน
ค่ะ 3อันสุดท้าย กุ้ง
นี่ซื้อมาจากซีคอนจ้ะพี่น้องซีคอนบางแคจ้ะแซ่บจ้ะ
มันเป็นร้านในซีคอนอีกทีนึงนะคะ
ปูอัด สาหร่าย เขาเรียกอะไรที่มันขึ้นจมูกเขาเรียกว่าอะไร
วาซาบิ
วาซาบิไม่ว่าแต่พี่น้องจ้า <laughs> ขึ้นจมูก ทำไงค่ะ
กินแม่กินให้หมด
เลย
อันเดียวพอแล้ว แบ่งความซีซาร์ไปได้ไหม เอามา
ไปเลยไปเลย เอาก็เอาไป
เอาอันนี้นะ ซีฟู้ด
แซ่บๆพี่น้องจ้า
จริงๆแม่จะเอาแซลมอนเลยนะแต่เลยลืมหยิบ
เอามันน้อยไป
ค่ะชิ้นสุดท้ายให้แม่วาคนสวย
บอกเอาแซลมอนมาเลยก็ลืมมา หรือว่ากุ้งสุกมา ก็ลวกๆนี่
แต่ก็สุกนะเป็นสีส้มดีไม่แหยะ
อิ่มไหมอ่ะนี่อิ่มอีก อิ่มมาน้อย
ไม่เป็นไร
อืม ปากช่องก็
<laughs> เต็มปากเต็มคำค่ะคำเบ้อเร่อเลยที่นี่อ่ะ ไม่คาวนะ อร่อยดีน้ำจิ้มอร่อยโดยเฉพาะซีฟู้ดเลยชอบซีฟู้ดนะ
อืม
แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มแยกขายเป็นถ้วยๆด้วยแต่คือไม่ได้ซื้อมาหรอก
ปากช่องข้างหลัง
ก็วันนี้ก็ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
อืม
วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูมาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมจ้า คำใหญ่บ่ทันเบิด <laughs> กินบ่ทันเบิด
<laughs> ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย